สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันยายแหนม อ่อมหมูใส่กระดูกอ่อนพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว
เอาหมูใส่กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนกับหมูมันอันเดียวกัน
กะบ่แม่นบางอย่างเพิ่นว่าซีนเป็นเนื้ออย่างเงี้ยนี่กระดูกอ่อนหมูอ๋อ
อ่อมหมูใส่กระดูกอ่อน
โอ้
เออ แต่จ่อยอยู่โน่นก็ยังหัวเราะมาเลย
เราพูดผิดเหรอ
อืม
ขอโทษขออภัยพี่น้องอ่อมใส่หม้อเลยเนาะ
อ่อมหมูใส่กระดูกอ่อนอ่อมกระดูกอ่อนหมูใส่ยอดบะอือ
อืม อ๋อโอเคโอเคเราลำผิดใช่ไหม
ตัว ขึ้นต้นมาก็ผิดแล้วพวกนั้นพวกกินก๋วยเตี๋ยว อาจารย์บุญหลวง กับพ่อใหญ่จ่อย
เขากินเข้ามาอย่างไรแค่ได้ของ
จมไปเถอะเขาบอก
จะได้ซื้ออันนั้นมันต้มมามากิน เขาไปเอาตัวข้าวหายโคยมันหนามาต้มแห้งแซ่บเนาะเฮ็ดน้ำซุปเนาะ
อืม
มาต้มใส่หม้อใหญ่ๆไว้เด้อเอ็นสินะอุ่นมา อืม ดมมาทางสิแน่ นุ่งหลาย
ยุ่งง่ายนะ ก่อไฟได้อยู่
แซ่บเลยนะ เป็นมาหูของแซ่บ พอมันตักซิมแล้ว
พักมันหน่อยไป
มันหน่อยแล้วพักคน มีแต่หญ้าเกิดล่ำหน่อยๆมันทีมันเนี่ย
เอาอื้อเบิดมันมั้ง
อืมมันมีเกียรจองคืออะไรนะ
อืม
โอ้เนาะฝนบ่ตกก็อึ่งห้อง
อืม
อึ่งห้อง
อืม
ตกจะมาขึ้นเนี่ยพุ่น
น้องบักพี่ก็บ่ได้เอามาใช้น้ำน้อง
อืม
อืม
ถ้ามาแล้วปลูกอยู่หมองลงโลงมันก็สิแตกไปแต่ไกลมันแคบเขาบอกเพิ่นไปปลูกอยู่พุ่น มันไปเต็มที่เห็นบ่ล่ะ
อืม
หยอดเครือมันเท่าไปเรื่อยได้พวกน่ะนี่มันแคบ ฮันนัดมาแต่งเนาะ
อีกสองหน่วยละ
ฮะ
คือน่ะ
อืม มาแต่งแล้วเขาเป็นทุกคอเลยบ่ฮู้ว่า สิติดได้ติดหน่อย
ปลูกถือฝนพอดีติดเพราะว่าฝนตกห้ามละ
อืม
บักแตง แตงพ่อใหญ่จอย
ดอก ดอกผู้อยู่
อืม
ปลูกไม่กินเอง
แตงพ่อใหญ่จอย
ข้าวโพดต้องทำเป็นงามตัด
แซ่บไหมเนาะ แซ่บอยู่
จะกินหยังเนาะ
บุญดวงเพิ่นก็บ่กินน้ำ
โดนๆเฮ็ด
กินอะไร
บุญดวงเพิ่นกินกระเตียว
มาคือกระดูกอ่อนแต่ว่าฟันบ่ดี อืม พักหน่อยเนาะ หมูหลาย
หยอดเพราะผมหน่อยเอามาใส่ได้
เดี๋ยวพักเที่ยงก่อน
ส่วนน้อยๆน้อยๆ
เอาอุ่นไว้เนาะกินมาเบิดดอก
อืม
อยู่ในหม้อก็ยัง
เอาออกในที่กระดูกในปาก
อันนี้ปั้นเยินพี่น้อง
จะอบกระดูกไว้ทำไม
น่าสิแบบนี้ทั้งวันเนาะ
อืม
เอามันถือซอยเขาปะยี่สิบหกว่ะอ้าว ยี่สิบหกแล้วนี่
ผมไม่ได้ดูตุตุ
ไม่เล่าเขาบอกว่าเขาถึงมันที่ยี่สิบหก
อืม
พี่หนึ่งก็สิมาผิดใช่ไหม
อืม
ห้ามนะคือโดนหางมันเลยเนาะ
อืม อืม
ว่าแถวบ้านปะเตา
ไม่รู้ไม่รู้
นี่ไม่แดง
บอก
กำลังเกิด
อืมอืม เดี๋ยวกลืนสิออกมาแห้งเพราะ
วันนี้มีคลื่นไหม
นี่กำลังเดี๋ยวอาจารย์จะห้ามฟ้าห้ามฝนอ๋อ ห้ามมากไม่ได้แรงดันสู้ไม่ไหว ข่าวสุด ขาไม่ดีเลย
ไม่ได้ใช้เครื่องแต่งเหมือนดู
อืม เดี๋ยวต้อง ปึ๊บ
ยี่หกอะไรดวง
สากมั้ง
อืม ค่ะค่ะ
ของเขาดีจริงๆเนี่ย โอ้โหตกใจหมดเลย อาจารย์ตกใจหมด
สดสดไม่มีตัดต่อแล้วพี่น้องอุทานก็คืออุทาน
มาอีกแล้ว เออ เสียลุกหมดแต๋วแตกเลย
เรื่องเยอะไม่เยอะ ทั้งในเยอะจริง
คำบ่ได้เอามือยุบมันก็บ่แซ่บ
ใครสิบ้านยังกับบ้านเลยพี่น้อง ก็กินมาจะหน่อย
คุณบุญหลวง คุณไม่กินน้ำเหรอครับ คุณไม่กินน้ำเหรอ
นะ
คุณไม่กินน้ำเหรอ อ๋อเอามาแล้ว
น้ำไม่พอนะ
ไม่เป็นไร
น้ำหมดไม่มีน้ำเย็น
น้ำเปล่าๆนี่แหละ
เอาน้ำมาเย็นก็ได้
อืมได้กินได้นะ
เอาเย็นๆไหม
ฮะ เอาไม่เย็น มันไม่มีอยู่แล้วน้ำเย็น
รับนะ
อืม รับไม่ได้ มันจะเหี่ยใจหัวเอานะ
ขอบคุณค่ะ
หนาตื่นแล้ว
เอาหนูเจยทำไมไม่เข้าบ้านนะ ฝนตกยังบ่เห็นเขามาอยู่
ดูได้
ยางอยู่สวนผักคนได้แต่สาว
ใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่ไปแล้วเหรอ
เขาไปเก็บผักงานอยู่บ่
อืมดอกมันแห้งแสบ ใช่อ้อมกบแสบขนาดนั้น อืม
มีเดือนยัง กบมีหรือเปล่าเขายังเสีย
นี่แล้ว น้ำมันคอยวางหาเนาะ ลุงเตี่ยมแล้ว
ขอทานน้ำมา
อืม แล้วหายเอามาอยู่แต่ว่า <coughs> เมื่อกี้โดนเมื่อ
อามานี่ด้วยเหรอ
อืม
อืม มันแค่
รอบนี้สิเอาอยู่ดอก เนาะพี่น้องเนาะ
อืมเอา
เอาบอกคน ไปละ
มันกูได้กดหายทุกคน